สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ dtac buddy กันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าอีเมล และการตั้งค่าบัญชี Microsoft บัญชีแรกในเครื่องโทรศัพท์ รวมถึงการลบบัญชีอีเมลด้วยค่ะ วิธีการตั้งค่าบัญชี Hotmail ให้เราเข้าไปในรายการแอป กดการตั้งค่า แล้วกดอีเมลบวกบัญชี ขั้นตอนต่อไปให้เรากดเพิ่มบัญชี Hotmail แล้วกรอกอีเมล address และรหัสผ่านของคุณ จากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้งานค่ะ กรณีเพิ่มบัญชี Gmail หรือ Yahoo ก็ใช้วิธีเดียวกัน โดยเลือกไปที่ชื่อของเมลที่เราต้องการจะเพิ่ม อีเมล รายชื่อ และปฏิทินของคุณจะถูกซิงก์กับโทรศัพท์ และจะถูกตั้งชื่อเป็น Hotmail สอง โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหากคุณต้องการจะเปลี่ยนชื่อ ให้กดที่ Hotmail สอง แล้วเข้าไปเปลี่ยนชื่อบัญชีได้เลยค่ะ ในส่วนของการตั้งค่าอีเมล เราสามารถจะตั้งค่าการโหลดอีเมล ได้ว่าเราจะให้โหลดเมลได้ทันทีที่มีเมลเข้ามา หรือจะให้โหลดทุก สามสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะคะ อีกข้อหนึ่งจะให้โหลดอีเมลใน สาม วัน หรือ เจ็ด วันที่ผ่านมาก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งแบบไหนให้เหมาะสมกับความต้องการของตัวเราเองค่ะ เมื่อทำการตั้งบัญชี Hotmail เรียบร้อยแล้ว ไอคอนจะไปปรากฏอยู่ที่หน้าแรก และในรายการแอป หลังจากนั้นก็ให้กดเข้าไปเพื่อใช้งานได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็จะสามารถใช้งานบัญชีที่ตั้งค่าได้ทันทีค่ะ กลับมาพบกับ dtac Buddy ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ